เกิดอุบัติเหตุนะคะ ตาขวาปืนลั่นจากเพนบอลนะคะ ปืนเพนบอลลั่นตาขวาทำให้ตาขาวแตกแล้วก็ตาดำกระเด็นหลุดออกจากกันนะคะ เพราะฉะนั้นจึงทำให้ตาบอดแล้วสองข้างก็คือตาบอดการเป็นสโตรกขึ้นมานะคะ เนื่องจากที่เรานะคะ ดื่มน้ำน้อยแล้วก็พักผ่อนน้อย นอนน้อยมาก แล้วก็โหมทำงานเยอะคือปวดหัวแล้วก็ตึงที่แก้วหูปวดขมับทั้งสองข้างนะคะ จึงด้วยอาการที่เหมือนตัวเกร็งและก็กรามค้าง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองผิดปกติ แต่ยังไม่เห็นหน้าในกระจก จนกระทั่งเข้าห้องน้ำนะคะ เริ่มจะแปรงฟัน ปรากฏว่าบ้วนปากแปรงฟันไม่ได้ น้ำหกออกจากแก้วนะคะ ล้างหน้าน้ำเข้าตา เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ก็เลยมองที่กระจก คิ้วสูงต่ำไม่เท่ากัน หน้าเบี้ยวนะคะ ตกใจมาก พอตกใจปุ๊บก็ทำให้เราขากรรไกรค้าง นี่คืออาการของวันตินทุกสีที่เรามีนะคะ เกี่ยวกับระบบของสมองนะคะ อย่างละสามเม็ดเลยอัดก่อนนะคะ ในช่วงวันแรกนะคะ เพราะว่ายาบเนี่ยโรคนี้สโตรกต้องพบแพทย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่เรามั่นใจในเซอร์นิตินมากนะคะ ทานสีชมพูโรโยสีม่วง น้ำตาล และสีเขียวในการรักษา ห้า วันตลอด จนถึงมือแพทย์เนี่ยวันที่ห้าแล้ว ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าเชื้อไวรัสนะคะ ได้ทำลายแกนสมองคู่ที่เจ็ด จึงทำให้นะคะ เรามีอาการของใบหน้าบิดเบี้ยว และถ้าเกิดมาช้าขนาดนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรืออาจจะไม่ตื่นเป็นเจ้าหญิงนิทราได้ ให้ดิฉันเตรียมตัวเข้าอุโมงค์ เอ็ม อาร์ ไอ ทำ ซี ที สแกน ฉีดสีทุกอย่าง ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าบาท แต่ไม่ได้รับการรักษา จนวันนี้นะคะ อาการดีขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วัดจากคิ้วนะคะ และก็ตาที่หลับได้สนิท และก็ดื่มน้ำไม่หกนะคะ พูดได้ชัด และตั้งแต่วันแรกที่เป็นนะคะ จนถึง แปดสิบ วันนี้ ดิฉันทำงานไม่เคยหยุด แม้กระทั่งคุณหมอเซอร์นิติน ทานเซอร์นิตินมาตลอด